สวัสดีค่ะข่าวดังหวยเด็ดมาแล้วค่ะ ประกาศด่วนเลื่อนเปิดเทอมตรีนุชประกาศด่วนจ่อเลื่อนเปิดเทอม จ่อเลื่อนเปิดเทอมออกไปหลังจาก 12,000 โรงเรียนเปิดเทอมแบบออนไซต์พร้อมเปิดประเทศไปเมื่อวันที่ 1 พฤศจิกายนพบหลายพื้นที่เกิดคลัสเตอร์ใหม่บางพื้นที่เกิดความแตกตื่นจากชุดตรวจ ATK นักเรียนมีผลผิดเพี้ยนจนต้องปิดเรียนและไล่ล่าหาคนรับผิดชอบ ส่วนสถานศึกษาที่เหลือจำนวนกว่า 3.5 หมื่นแห่งเดิมผ่านการประเมินตามมาตรการของกระทรวงศึกษาธิการร่วมกับกระทรวงสาธารณสุขเตรียมเปิดภาคเรียนที่ 2/2564 ในวันที่ 15 พฤศจิกายนมีความชัดเจนว่าเลื่อนเปิดเทอม เกี่ยวกับเรื่องนี้เมื่อวันที่ 9 พฤศจิกายน 2564 นางสาวตรีนุช เทียนทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเปิดเผยถึงความคืบหน้าเปิดภาคเรียนที่ 2/2564 แบบออนไซต์ หรือการเปิดเรียนแบบเต็มรูปแบบว่าสถานศึกษาจะมีการทยอยเปิดภาคเรียนแบบออนไซต์เริ่มทยอยเปิดตั้งแต่วันที่ 1 ธันวาคมวันที่ 8 ธันวาคมและ 15 ธันวาคมนี้ นางสาวตรีนุชกล่าวถึงการฉีดวัคซีนเข็มที่ 1 ในครูและบุคลากรทางการศึกษาว่าสามารถดำเนินการฉีดวัคซีนเข็มที่ 1 ให้ครูครอบคลุม90%แล้ว และครูได้รับการฉีดวัคซีนเข็มที่ 2 ครบ60%ตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้ว ซึ่งจากนี้ไปจะพยายามเร่งการฉีดวัคซีนให้ครูและบุคลากรทางการศึกษาให้มากที่สุดในเดือนพฤศจิกายนปี 2564 นี้ รัฐมนตรีศึกษาธิการกล่าว รัฐมนตรีศึกษาธิการกล่าวอีกว่าส่วนการฉีดไฟเซอร์สำหรับนักเรียนเข็มที่ 1 นั้น ครอบคลุมนักเรียนแล้ว84%แต่เหนือสิ่งอื่นใดสถานศึกษาครูและบุคลากรทางการศึกษาพ่อแม่ผู้ปกครองและนักเรียนทุกภาคส่วนยังคงต้องรักษามาตรการของสาธารณสุขอย่างเคร่งครัดเพื่อป้องกันการติดโควิด -19 ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากsiamnews.com ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องข่าวดังหวยเด็ดค่ะช่วยกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะขอบคุณค่ะ